สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ สถานะตอนนี้อยู่กับสามีที่บขส.ภูเก็ต มีโครงการที่จะต้องนั่งรถกลับกรุงเทพนะคะ ไปสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็จะเดินทางกลับแล้ว ดูสภาพ ด้านใน สภาพเจ้าของ ชุดเดิม Triste, amore mio. หน้าเสียไอ้แม็ก <laughs> เหยียบเท้า นี่เอาให้ดูสภาพ วันอะ รถขึ้นกี่โมง
Tra quanto partiamo?
ฮะ กี่โมง เอ้า รถขึ้นกี่โมง ทุ่มครึ่ง อะไรเสร็จแต่ มิงเกยูเวนตีเนาะ ไปแล้วนะคะ เข้ามาทักทายเพื่อนๆสถานะตอนนี้อยู่บขส.ภูเก็ต ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่กรุงเทพนะ หน้าตาโซมากเลยอ่ะ ดูดิดูกระเป๋าเดี๋ยวเอากระเป๋าให้ดู
Alle 7 partiamo. Io prima di partire voglio fare una bella frittata.
ไปแล้วรถคันไหนรถคันนี้เหรอ หรือว่ายังไม่มา พี่สาว ตั๋ว เอ้า ตั๋ว คนละ 1,090 บาท ตั๋วค่ะ 3 ที่นั่ง อันนี้ VIP เลยเนี่ย VIP VIP ของเมืองไทย VIP ของเมืองไทยไอ้
Sarebbero questi pullman.
questo จีอ้าว ดูเลขกันนะคะ เลขท้ายแล้วอย่าลืมไปซื้อหวยนะ ไปแล้ว เจอกันที่กรุงเทพนะคะ